นี่ครับ คลิปนี้พามาดูร้านขายมิมนะครับ โอ้ย อิหยังครับนี่
เงี้ยวครับ บอกเงี้ยว บอกเงี้ยว
บักเงี้ยว
ภาษาไทยเขาเรียก
ภาษาไทยก็บักเงี้ยวแหละ
ยอดมิมครับ
ภาษาไทยคือเรียกหยัง
มิมป่า
ลิ้นจี่ป่า
แท้ครับ แท้จากป่าปะเนี่ย
ครับ จากป่า
เดี๋ยวเรามาเจ้าของร้านก่อน โอ้ย เจ้าของร้านยังรออยู่
ผมว่าสดๆ ร้อน
มือหมาเนี่ย
ออกจากป่าใหม่ๆ อะ
มาขายซุมื้อป่ะครับ ไม่ใช่ไหน
ขายทุกมื้อครับ
ขายทุกวันเลย โอ้ เลี้ยงลูกพร้อมบัดนี้
ครับ จักหน่อยก็หาเห็ด
หาเห็ด มีเห็ดพร้อม
ครับ มีเห็ดขาย
อันนี้ถนนยังครับเนี่ย ถนนอะไรเนี่ย
ท่าตูมรัตนะ
ท่าตูมรัตนะครับ คันแม่นมาจากรัตนะอยู่ซ้ายมือนะครับ มันสิเป็นกระต๊อบกระต๊อบนะครับ
มาจากรัตนะ รัตนะท่าตูมเหรอ
นี่ครับ มีผลไม้ป่ามะแงว มีเป็นขวดก็มีนะครับ
เขาอยู่ที่นี่ภาษาไทย แงวป่า
ขวดก็มีครับ สดๆ เลี้ยงลูกพร้อมครับร้านนี้
คั้นสดเหรอ คั้นสดก็ได้
บ่
เอาเป็นหัวเป็นหัว
มาขายทุกวัน ไม่มีวันหยุดข้าราชการนะครับ แม่นบ่
วันราชการในขายดี
หยุดบ่ได้ ข้าราชการ
น้ำเต็มๆ เลย
ครับ กระทรวง เดือน 4 เดือน 5 มันสิหลาย
บ่ มันหน้าฝนเลยเนาะ ร้านพี่สำรวยนะครับ สำรวย ร้านพี่สำรวยเด้อ โอเคครับ สวัสดีครับ